สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะคะ affirmation นะคะ แล้วก็ manifestation ของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ Dream Home นะคะ มีอะไรจ๊ะ Work and Career Health and Well-being ค่ะ เราขอดูเรื่องของ Love and Relationship นะคะ อ่ะ เรามาดูกัน พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ Today I offer นะคะ myself the unconditional love and respect I deserve เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า คุณคู่ควรกับสิ่งที่มันดีอ่ะ แล้วก็สิ่งที่แบบเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เหมือนคุณรักตัวเองด้วย แล้วก็คุณ เลือกในความรักที่เข้ามาแล้วคู่ควรสำหรับตัวคุณด้วยนะคะ มนว่าช่วงนี้คุณหันมาสนใจดูแลตัวเองมากขึ้นกินอาหารที่แบบเหมาะสำหรับคนที่พร้อมจะดูแลสุขภาพ ให้ energy ดีๆ ให้พลังงานดีๆ อาหารที่ให้พลังงานได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายให้แบบแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเนาะ มี positive energy นะคะ Dream Home ของคุณเนี่ย เหมือนว่าคุณจะ ยกระดับนะคะ positive vibration ยกระดับ แรงสั่นสะเทือนภายในของคุณ Rainbow Energy นะคะมาแล้ว แล้วก็ เพิ่มพลังงานที่เป็น positive นะคะนำคุณไปสู่ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสงบ รู้สึก รักกับสิ่งต่างๆ รอบตัวรู้สึกขอบคุณหรือเป็นพลังงานดีๆอ่ะมนว่าคุณอยากจะ ดึงดูดหรือว่ายกระดับพลังงานตัวตนของเราให้ไปอยู่ในจุดนั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับเป้าหมายความฝันของคุณในช่วงเวลานี้เนาะอีกอันนึงนะคะ work and career นะคะ ในเรื่องของการงาน I am confident นะคะ That's the right job for me is manifesting in perfect timing โอ้โห งานที่แบบ ที่คุณรู้สึกว่าเป็นงานที่ใช่ right job นะคะ สำหรับคุณเนี่ยที่คุณจะ manifest เข้ามา มันก็มาในเวลาที่ใช่ด้วยนะคะ มันเหมือนเรามีความเชื่อ เรามีความมั่นใจ I'm confident นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมาก ช่วงนี้ถ้าชาวธาตุไฟคุณแบบมีพลังงานแบบนี้นะ มันบอกเลยเต็มร้อยนะคะ สู้ไม่ถอย แล้วก็ การที่จะพุ่งไปถึงเป้าหมายนะคะ หรือการที่จะก้าวไปอยู่ในจุดที่เราแพลนเราคาดหวังเอาไว้ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ พลังงาน energy ดีมาก โอเค เรามาดูกันว่านะคะ พลังงานตัวตนของคุณ ถ้าดูจากไพ่ทารอตเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะ ชาวธาตุไฟมาดูกันเลย สามดาบนะคะ สี่เหรียญค่ะ แปดดาบ เด็กถือไม้เท้า สองเหรียญ เป็นพลังงานของการแชร์ริ่งบางสิ่งบางอย่างออกไปนะคะ การได้เริ่มต้นนะคะ การ มันรู้สึกว่าคุณมีข้อจำกัด มีกำแพงทางความรู้สึกอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โห ต่อให้ ชาวธาตุไฟใครคุณโสดหรือเงื่อนไขกับเรื่องอะไรใดๆนะคะ คุณไม่ได้แบบปล่อยผ่านง่ายๆหรอก คุณมีกำแพงในใจ มี criteria มีเกณฑ์ในใจ จะคัดใครเข้า จะคัดใครออกอยู่มากมายนะคะ เป็นคนที่มีกำแพงหัวใจสูงเหมือนกันนะ ถ้าในช่วงเวลานี้นะคะ ว่าคุณเพิกเฉยกับอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็มนว่าคุณคิดเยอะคิดมาก พยายามจะคิดหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตตอนนี้ให้มันแบบ รอบคอบที่สุด ให้มันแบบดีต่อใจที่สุดประมาณนั้น มันต้องไปใน step ที่คุณมองว่าเฮ้ยก็ต้อง step นี้แหละ มันถึงจะ work มันถึงจะโอเค คุณเลยพยายามแบบไม่อยากให้มันมี ข้อผิดพลาด หรือไม่ได้อยากให้มันมีแบบ อะไรที่มันไม่ work เกิดขึ้นเลย และพยายามแบบที่จะตระหนักกับเหตุผลกับแนวทางอะไรหลายๆอย่างให้เกิดความ รอบคอบมากที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะทำได้ละกัน แต่ว่าภาพรวมพลังงานตรงนี้มันรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะต้องการการ healing หรือว่าการเยียวยาพลังงานบางอย่าง เพื่อที่จะได้ผ่านพ้นไปกับช่วงเวลานี้ได้ง่ายขึ้น นะ มันอาจจะมีอะไรที่คุณผ่านประสบการณ์ ความผิดหวัง หรือว่าความเสียใจมาก่อนหน้านี้ เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันได้รับการเยียวยา ถ้ามันได้รับการ healing มันน่าจะแบบ happy นะ น่าจะดีต่อใจนะ น่าจะเป็นอะไรที่ work สำหรับตัวตนของคุณนะคะ ประมาณนี้ นี้พลังงานที่ขึ้นมามันจะมีการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง เราถือเป็นช่วงที่ชาวธาตุไฟจะเปิดใจ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นกับโปรเจกต์กับแนวทางอะไรนะ หรือว่าคุณอาจจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้ด้วยก็ได้ เดี๋ยวเราไปเปิดขยายดูอีกทีนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณปรับสมดุลปรับ balance ให้กับตัวเองจริงๆหลายอย่างเลย มันต้องปรับเยอะ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติแล้วแหละที่เราต้องปรับตัว แต่มนจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นการปรับตัวที่คุณเองก็ไม่ได้เครียดกดดันอะไรมากมาย แค่คุณจะปรับจัดสรร เรียกว่าจัดสรรเวลา จัดสรร priority นะคะ การจัดลำดับความสำคัญในชีวิตการงาน การเงิน คนรัก ครอบครัว หรืออะไรก็แล้วแต่ คือให้มันเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะ หรือเราอาจจะได้เจอกับคนที่เขาจะเข้ามาพยายามปรับตัวกับเราด้วยก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานที่มันจะมีการปรับตัวปรับใจกันเกิดขึ้นนะ ให้มันอยู่ในจุดที่แบบเฮ้ยลงตัวสมดุล เจอคนนี้แล้วมัน work อะไรแบบเนี้ย ข่าวดีเรื่องความรัก เข้าเนื้อหากันเลย เรามาดูกันเลย หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้าขึ้นมา สามถ้วยค่ะ ยังไง อาจจะแบบ ไป hang out ไปสังสรรค์ไปเจอแบบเป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นคนรู้จัก เป็นคนที่ จะชักพานำพาแนวทางอะไรบางอย่างมาให้กันหรือเปล่า พลังงานประมาณนี้ ทิศทางของ การใส่ความพยายามเข้าไปกับอะไรสักอย่างแล้วมันมีโอกาส success เกิดขึ้น ถ้าคุณวางเป้าหมายในเรื่องของความรักอย่างไร และช่วงนี้ถ้าเดินหน้าลุยนะคะ แบบเต็มที่พยายามเต็มที่มนว่ามีโอกาส success นะคะ มีโอกาสที่สิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจจะเป็นไปอย่างที่คาดหวัง แต่ใช้เวลาจะได้เรียนรู้นะคะ จะเหมือนรอคอยได้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์ความสำเร็จที่เราพยายามมาก่อนหน้านี้ มันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้ได้ศึกษาดูใจกับใครบางคนนะคะ โอ้โห มีช้อยมีตัวเลือกเยอะเลยนะคะ พลังงาน7ถ้วยขึ้นมานี่ คุณมีโอกาสมีทางเลือกเข้ามาเยอะเลยค่ะ ชาวธาตุไฟ เปิดใจได้เริ่มต้นแน่เลยอะ ใครที่แบบอุ๊ยหนูยังอยากอยู่เป็นโสดนะคิดว่า มันจะได้เปิดใจได้เริ่มต้นกับโอกาสอะไรบางอย่างค่ะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ก็ยินดีด้วย ดูคำแนะนำจากไพ่กันนิดนึงนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะ ไพ่อยากบอกอะไร ขอใช้เป็นสำหรับนี้ละกัน คาวาอี้ทารอต สามไม้เท้านะคะ บางคนถ้าคุณดิวกับความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องอาจจะอยู่ในจังหวะของการรอคอยสักนิดหนึ่งนะ อาจจะต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสม มันจะมีการ planning นั่นแหละ แล้วก็อย่าลืมจะ healing รักษาใจตัวเอง ทำตัวเองให้พร้อมนะคะ อย่าดราม่าในความสัมพันธ์นี้นะ คืออยากให้ระมัดระวังความรู้สึกให้ดีอะ healing ตัวเองให้มีความพร้อมก่อน ลุย Knight of Swords มีโอกาสได้เปิดใจได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างแน่นอน รอดูนะคะ นี่บอกไว้เลย และเจ็ดเหรียญได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ใช้เวลาในการ learning กับใครบางคนนะคะ ยินดีด้วยยินดีด้วยมองว่าเป็นพลังงานที่โอเคเลย ดีเลยนะคะ ก็ขอให้สุขสมหวังนะคะ กับเรื่องราวความรักข่าวดีของคุณในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้หรือแบบรับแต่พลังงานดีๆไปได้นะคะ บ๊ายบาย